ของการลงทุนต่อเนื่องกับทางด้านคุณรณกฤตนะคะ สารินวงศ์รองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปค่ะ สวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับโอ้ตลาด
ค่ะตลาดก็ตีกลับขึ้นมานะคะ
แข็งแรง ครับแข็งแรงจริงๆนะครับไม่หวั่น
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ว่าใครจะระเบิดไม่สนใจเลย
อืม อืม <laughs> ค่ะ
นะครับ รอบบ้านก็กังวลกัน
ค่ะ
นะบ้านเราไม่สนใจถือว่าแข็งแรงครับ
ค่ะ
วันนี้ จะดูหุ้นตัวตามสักตัวหนึ่งนะครับมีหุ้นตัวนำไปแล้วก็คือตัวที่นำไปก็คือตัว SCI เนี่ยไม่ยอมลงนะคุณม่อนตัวนี้แข็งแรงมากนะฮะ
อ๋อ อ่าอ่าใช่ค่ะ
ตัวนี้เนื่องจากว่าจะมีการปรับเป้านะครับ SCI ว่าจะได้งานใหญ่นี่คือบอกว่าจะได้งานใหญ่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
มาดูตัวตามดีกว่าตัวนี้เงียบไปนานแล้ว ผมว่า น่าจะมี โอกาสตามขึ้นมาได้เพราะว่าเป็นหุ้นประเภทเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็คือตัวของ ASEFA นั่นเอง
อ๋อมาพร้อมกันนะอาซีฟา
ตัวนี้เงียบไปนานนะก่อนหน้านี้ ASEFA เป็นตัวนำนะ
ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นว่า SCI เป็นตัวนำเพราะฉะนั้น
อ๋อสลับกัน
ผมว่าเล่นในเทอมแบบนี้เนี่ย นักลงทุนอาจจะจับตัวตามไปเป็นตัว ASEFA ไปได้แล้วก็ กราฟมันปรับฐานแล้วกราฟปรับฐานแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นมาได้นะครับ แนวต้านของ ASEFA เนี่ยในช่วงของการดีดตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันเริ่ม ที่นี่เขาเรียกว่า minor uptrend นะครับเริ่มเป็นแนวขาขึ้น แนวซอยเล็กขึ้นมาเป็นซอยเล็กมา
อืมอืม
จะมีแนวต้านของเขาอยู่ที่ 6.10 นะครับ 6.10 ซึ่งผมว่าใช้ได้เลยเป็นตัวที่น่าสนใจเพราะมันปรับฐานมาแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็แนวหลุดนะครับ แนวหลุดเนี่ยมันตลาดขึ้นแรงนะครับแนวหลุดมันจะเหวี่ยงดูระวังการเหวี่ยงหน่อย แนวหลุดสำหรับตัว ASEFA นะครับตรงนี้ขึ้นมาแล้วเป็น 5.85 นะครับ แนวหลุด ASEFA ถ้าเกิดหลุด 5.70 คนเล่นสั้นต้องยอมแพ้ครับ
อืม
นะครับ 5.70 แนวต้าน 6.10 ผ่าน 6.10 ไม่ได้ที่สวยเลยเพราะว่ามันจะพ้นแนวต้านสั้นไปแล้วนะครับผ่าน
ค่ะ
6.10 ไปเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นมาแตะตรงไฮเดิมครับ ไฮเดิมของเขารอบที่ผ่านมาเนี่ยก็คือประมาณ
ค่ะ
6.75 มีลุ้นเลยครับนะครับให้ผ่าน 6.10 ได้ นะครับน่าสนใจเป็นตัวตามครับ
จุด อืม
ฝาก ASEFA หนึ่งตัววันนี้ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นเป็นรายละเอียดของคุณรณกฤตนะคะหุ้นมีทุกวันทุกตัวนะคะสามารถเทรดได้แล้วก็มีจุดหนีด้วยนะคะสำหรับท่านที่เทรดแล้วไม่ใช่ก็หนีแต่ถ้าใช่ก็